สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูต้มข่าไก่นะคะ แต่วันนี้พิเศษตรงที่เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะเป็นน้องนุ่นนะคะว่าที่เชฟนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราจะมาทำกับข้าวคู่กัน
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนผสมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นะคะว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างค่ะเชิญน้องนุ่นเลยค่ะ
ค่ะก็จะมีอกไก่ กะทิ เห็ดนางรม ผักชีทุบ ตะไคร้ใบมะกรูดผักชีฝรั่งข่าพริกน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลค่ะ
ค่ะ มาถึงขั้นตอนการทำนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้น้องนุ่นเปิดเตานะคะ
โอเค อ่า
ตามด้วยใส่กะทิลงไปค่ะ
ไม่ต่อค่ะ ใส่หมดเลยปะคะ
ค่ะใส่หมดเลยค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ แล้วไงเอ่ย
ค่ะเราก็จะปิดฝาไว้รอกะทิเดือดนะคะ
โอเค
ระหว่างนี้ก็จะมาหั่นตะไคร้และข่าค่ะ
นี่ปะคะ
ใช่
นี่
ค่ะ อันนี้ต้องถือว่าเป็นเชฟรุ่นใหม่นะคะ เจเนอเรชัน ว่าน้องไม่ค่อยได้เข้าครัวนะ แสดงว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ สามารถทำตามได้นะคะ ถ้าน้องนุ่นทำได้นะคะ คุณผู้ชมต้องทำได้แน่นอนค่ะ
ถูกค่ะเข้าใจถูกต้อง
เพราะปกติน้องนุ่นเข้าครัวบ่อยไหมคะ
เออเขาไม่ทานอย่างเดียวเลยค่ะ
อ๋อ เน้นชิมใช่ไหมคะ
เน้นทานใช่
เน้นชิม วันนั้นวันนี้น้องนุ่นจะลงมือนะคะ ถ้าเกิด รสชาติออกมาดีนี่ คุณผู้ชมต้องทำได้แน่นอนค่ะ
ถูกค่ะ
ค่ะ เราจะหั่นแค่นี้นะคะ
นี่หั่นเลยไหมคะโอเคค่ะนี่ทำไมคะหั่นเหมือนกัน
ตอนนี้ก็มาถึงข่านะคะ หั่นแว่นเหมือนกันนะคะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่ไม่คุ้นเคยกับการหั่นตะไคร้หรือข่านะคะ เทคนิคของมันนะคะ ก็คือต้องจับให้แน่นๆนะคะ ไม่งั้นมีดนะคะ อาจจะพลิกมาโดนมือเราได้นะคะ
มันถึงเท่าที่ค่ะ
เดี๋ยวน้องนุ่นลองเปิดดูนะคะ ว่าน้ำกะทิเราเดือดหรือยัง
โอเค
กะทิเดือดแล้วนะคะ
เดือดแล้วค่ะ
เราก็จะเติมน้ำสต๊อกไก่ลงไปนะคะ ปริมาณของน้ำสต๊อกนะคะ ก็ขึ้นอยู่ว่าคุณผู้ชมจะทำมากหรือทำน้อยนะคะ อย่างวันนี้เราใช้อกไก่แค่ชิ้นเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เติมน้ำสต๊อกสัก3ทัพพีก็พอค่ะ เปิดไฟแรงนะคะ ตอนนี้เพื่อให้เดือดนะคะ
แล้วไงต่อคะ
เสร็จแล้วเราก็
เราต้องคนไหมคะ
เติมเครื่องต้มยำและพริกลงไปเลยค่ะ
ใส่หมดเลยป่ะคะเนี่ย
ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ จริงๆไม่ยากเลยนะคะสำหรับอาหารไทยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมลองทำบ่อยๆนะคะ ก็รับรองว่าทำได้อย่างง่ายดายแน่นอนค่ะ น้องนุ่นคนนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ เราก็จะมาหั่นอกไก่กัน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นอกไก่กันนะคะ หั่นตามขวางนะคะ
นี่นะคะ
ระหว่างนี้นะคะ ถ้าเรามีผู้ช่วยเราก็จะมาคนกะทิของเราด้วย เพื่อที่ว่า เผื่อว่ากะทิเราจะไหม้นะคะ ตอนนี้ เราก็จะหรี่ไฟลงนิดนึง สำหรับไก่นะคะ จะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะ ตามใจคุณผู้ชมเลยนะคะ อยากทานชิ้นใหญ่เราก็หั่นใหญ่หน่อยนะคะ ถ้าอยากทานชิ้นเล็กชิ้นน้อยเราก็หั่นแค่ชิ้นเล็กลงนะคะ อย่างวันนี้น้องนุ่นชอบกินชิ้นใหญ่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นไก่เราก็จะชิ้นใหญ่นิด เราหั่นอกไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องนุ่นก็เทลงไปในหม้อได้เลยนะคะ
ค่ะ
ต้องค่อยๆใส่นะคะ เดี๋ยวกะทิจะกระเด็นคนเล็กน้อยค่ะ เราก็จะมาใส่ใบมะกรูดตามลงไปเลยนะคะ น้องนุ่นเคยฉีกใบมะกรูดไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
เทคนิคง่ายๆนะคะ จับขึ้นมาใบคู่นะคะ
อ่า
ฉีกเลย มือขวาเราก็จะถือตะกร้านะคะ เราจะได้2ใบออกมาทีเดียว น้องนุ่นลองทำดูค่ะ ง่ายนะคะ อันนี้
จับไว้
ใช่ จับก้านไว้ แล้วเราก็ฉีก
แล้วถ้ามาครึ่งเดียวทำไง อ้า
ฉีกบ่อยๆ ฉีกบ่อยๆ
ทำได้ค่ะ
เราจะมาได้ทั้งใบคู่เลยนะคะ ไม่เสียเวลาในการทำมาก เราจะไม่ฉีกย้อนใบนะคะ จะต้องจับด้านนี้ใช่ไม่งั้นเขาก็จะขาด
อ๋อเหรอคะอ๋อโอเค ได้ค่ะอ๋อง่ายนะคะ อันนี้ฉีกด้วย
ตอนนี้ก็เปิดไฟแรงให้เดือดนะคะ ง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะ
ปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำตาลและน้ำปลานะคะ น้องนุ่นคนนะคะ น้ำตาล ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ และเห็ดนางรมนะคะ น้องนุ่นคนเล็กน้อยค่ะ สำหรับผักชีฝรั่งนะคะ เราจะใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่เร็วเนี่ย มันจะดำนะคะ แล้วจะไม่น่ารับประทานนะคะ ตอนนี้กะทิเดือดแล้วนะคะ น้องนุ่น
ค่ะ
ใส่ผักชีฝรั่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้ปิดเตาได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
ปิดเตา
นี่คนนะคะ
คนนะคะ ลำดับสุดท้ายที่เราจะใส่นะคะ ก็คือน้ำมะนาวนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมทำเมนูอะไรก็ตามนะคะ ที่ต้องใส่น้ำมะนาวนะคะ ต้องใส่เมื่อปิดไฟแล้วเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นจะทำให้อาหารของเรามีรสชาติขมนะคะ รวมถึงจะทำให้มะนาวที่ใส่ลงไปเนี่ยไม่เปรี้ยวด้วยนะคะ
อืม
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเคค่ะ
เสิร์ฟได้เลยค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ต้มข่าไก่ของเรานะคะ
สีสวยนะคะเนี่ย
วันนี้เชฟเป็นเพียงผู้ช่วยนะคะ น้องนุ่นนี่วันนี้เป็นเชฟใหญ่นะคะวันนี้
อืมค่ะ
มาให้น้องนุ่น
อร่อยไหมเดี๋ยวรู้
แสดงฝีมือเต็มที่ ง่ายนะคะสำหรับต้มข่าไก่นะคะ เป็นเมนูที่ไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากนะคะ รสชาติจะออกคล้ายๆกับต้มยำนะคะ เพียงแต่เราใส่กะทินะคะ มีเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดเล็กน้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะต้มข่าไก่ง่ายไหมคะน้องนุ่น
ง่ายมากเลยค่ะ
ง่ายนะคะอ่ะวันหลังเราคงจะได้มาเจอกันอีกนะคะ
ใช่ค่ะ
น้องนุ่นถ้าชอบทำอาหารอย่างนี้เราไปดูที่เว็บไหนดีคะ
ก็ไปดูได้เลยนะคะที่ www.foodtravel.tv ค่ะ
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวโอกาสหน้าเราคงได้พบกันใหม่นะคะวันนี้ก็ขอให้อร่อยกับต้มข่าไก่แล้วกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ